สนับสนุนโดย ลูกกรสมุนไพรบำรุงไก่ชนคุณม็อบสูตรหนึ่งบำรุงกล้ามเนื้อ หน้าแดงแรงดีขี้สวย บรรจุ 100 เม็ด
คุณทอมตรวจสนามนี่ยังทอมตรวจสนาม ที่โต๊ะก่อนครับวางมีดไว้ที่โต๊ะ แล้วตรวจสนามครับ เดี๋ยวผม น้องใบหมอนจัดได้ดีมากเลยครับลูก
Okay, Mr. Tom, the Dragon Knife.
ด่านไม้แรก มีดกินไม้ดีมากเลยนะครับ ณ ทอมเชียงราย เจ้าของโลโก้
Cutting rope.
สวยงามนะครับ ไม่ขาดนะครับ หั่นสับนะครับ นักแข่งท่านนี้มาจากเชียงรายนะครับ
From Chiang Rai. Stop. Very interesting knife design.
พาลอดมี10 แต้มนะครับทุกคนถึงต้องได้ตั้งหน้าตั้งตาผ่านะครับเพราะถ้าคุณผ่าไม่ถึงข้อคุณจะไม่มีคะแนนในด่านนี้ครับ ต่อไปด่านลูกกอล์ฟนะครับ
Golf ball.
10อาคารบอล 0 0ได้5ไหนคนไหนขาดคนไหนขาด ขาดหมด อ๋อคุยเรื่องนั้นเนาะลืมไป อย่าตบนะครับสวยงาม ดำ ดูเข้าช่องเข้าช่องเข้าช่อง ได้อีก5 คะแนนได้อีก10ด่านสุดท้ายนะครับ มีดทำมาจากเชียงรายนะครับ ถ้าผ่านด่านนี้จะได้อีก30 คะแนน นะครับ ผมบางเฉียบ หยุดเวลา ขอเสียงปรบมือให้นทอมเชียงรายนะครับ ตรวจมีดนทอมดากล้อนแห่งเชียงรายนะครับ ต่อไป
Check knife for the judges.
ตรวจมีด
The cameraman is the judges.
สวัสดีครับคุณหวาน
All in one. ครับ Make some noise ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยครับ